ตอนนี้อยู่บนถนนสายพระธรรมเส้นที่ 2นะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ฝนตกลงมากระหน่ำนะครับ เละครับ ถนนเละเลยครับนะครับ อุปสรรคในการทำงานนะครับ ฝนกระหน่ำลงมาอย่างต่อเนื่องครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะทำงานได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเรากำลังรอรถปูนนะครับ โอ้ชันมากครับ สิขึ้นแนวใดเหรอครับรถปูนเนี่ย
ไม่ได้ไงเอาสลิง
สลิงมันว่า
สลิงรถไถ
วิ่นเอา
เอาแต่เดียวจบลากให้ไม่จบหลายต่อละ
เอารถดำ
รถดำก็ได้
โอ้ แก้ปัญหาคือใช้รถดำนะครับ
ขึ้นนั่นกองหิน รถปูนเรียนขึ้นกองหินเลย
ให้คนละอยู่ตรงไอ้ที่เขามอเตอร์ไซค์จอด
ครับ
ใช้รถดำถ้อยเอานะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปข้างบนนะครับ เบื้องที่เราครับเละแห้ง นี่ครับ <laughs> เบื้อง รองเท้าครับเละมากครับ เส้นที่ 2นะครับ ถนนสายพระธรรม ถนนเพื่อชาตินะครับนี่
สบาย
ตอนนี้เละมากครับ
จอดอยู่ข้างล่างหมดจ้า
เข้าไป
กำลังจะเริ่มงานนะครับ ถึงฝนตกก็เริ่มงานนะครับ วางแบบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวรถปูนมาถึงนะครับ
ไม้วัดเราไม้วัดเรา
เอาไม้วัดให้เพื่อนเนี่ย
ไม้วัดไม้วัด